สวัสดีคุณผู้ชม รู้หรือไม่ว่าในมหาสมุทรนั้นมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่มากมายหลายสปีชีส์
และผู้ล่า
เราจะมาศึกษาเพื่อนร่วมท้องทะเลกัน นั่นก็คือ Atlantic Bluefin Tuna หรือปลาทูน่าครีบน้ำเงินนั่นเอง
จริงๆ แล้วปลาทูน่านั้นมีหลากหลายสายพันธุ์ แต่ปลาทูน่าครีบน้ำเงินนั้นเป็นปลาทูน่าสปีชีส์ Thunnus thynnus โดยปลาทูน่าครีบน้ำเงินเป็นปลาเลือดอุ่นที่ชอบอาศัยอยู่ในน่านน้ำเขตอบอุ่นและเขตร้อน พบในแหล่งที่อยู่อาศัยทั่วโลก มีลำตัวรูปทรงตอร์ปิโด ซึ่งทำให้มีความคล่องตัวสูงและทนทาน ส่วนหลังหรือส่วนบนของตัวปลานั้นเป็นสีน้ำเงินเมทัลลิกเข้ม มีหางรูปพระจันทร์เสี้ยวขนาดใหญ่ มีครีบเล็กหลายชุดที่หลังและท้อง ซึ่งช่วยในการควบคุม และยังมีครีบแหลมคมที่หลังที่สามารถล็อกให้ตั้งตรงได้ ซึ่งช่วยป้องกันการถูกล่าได้ จะกินเหยื่อหลากหลายชนิด รวมทั้งปลา หมึก และสัตว์จำพวกครัสเตเชียน เป็นนักล่าที่ว่องไว ซึ่งใช้ความเร็วและความคล่องตัวในการจับเหยื่อในมหาสมุทรเปิดได้ดี แต่ก็ยังมีสารพิษปนเปื้อนในมหาสมุทรที่ส่งผลกระทบต่อปลาทูน่า นั่นก็คือ Scombrotoxin
โดยสาเหตุกลไกการออกฤทธิ์หรือความเป็นพิษของ Scombrotoxin จะเป็นยังไง ไปดูกัน
สาเหตุของสารพิษซาคัมโบท็อกซินนั้น เป็นสารพิษที่เกิดจากฮิสตามีน ซึ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติจากการย่อยสลายฮิสติดีนอิสระ ที่มีอยู่มากในโปรตีนเนื้อปลา โดยแบคทีเรียที่มีเอนไซม์ฮิสติดีนดีคาร์บอกซิเลสเปลี่ยนให้เป็นฮิสติดีน แหล่งที่พบจะพบได้ในปลาต่างๆ โดยเฉพาะปลาในตระกูล Scombridae และ Scombrosocidae ได้แก่ปลาทูน่า หรือที่เรียกว่าปลาโอ โดยแบคทีเรียที่ผลิตซาคัมโบท็อกซิน มักพบในปลาทูน่าที่ตายแล้ว แบคทีเรียเหล่านี้จะเจริญเติบโตและผลิตซาคัมโบท็อกซิน อุณหภูมิที่สูง ความชื้น เวลา ล้วนเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย และการผลิตซาคัมโบท็อกซิน โดยสารพิษซาคัมโบท็อกซินนี้จะมีการเข้าสู่ร่างกาย และอยู่ในร่างกายของปลาทูน่าต่อไป ซึ่งมาจาก สี่ ช่องทาง ได้แก่ หนึ่ง การปนเปื้อนจากสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นจากน้ำทะเลที่ปนเปื้อนแบคทีเรีย แพลงก์ตอนที่ปนเปื้อนแบคทีเรีย และสัตว์น้ำขนาดเล็กที่ปนเปื้อนแบคทีเรีย สอง การปนเปื้อนระหว่างการจับปลา จากอุปกรณ์ที่ปนเปื้อนแบคทีเรีย หรือการจัดการปลาที่ไม่ถูกสุขอนามัย สาม การปนเปื้อนระหว่างการเก็บรักษา จากการเก็บรักษาปลาในอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสม หรืออุปกรณ์เก็บรักษาปลาที่ปนเปื้อนแบคทีเรีย สี่ การปนเปื้อนระหว่างการแปรรูป จากอุปกรณ์แปรรูปปลาที่ปนเปื้อนแบคทีเรีย หรือกระบวนการแปรรูปที่ไม่ถูกสุขอนามัย เมื่อปลาทูน่าที่มีซาคัมโบท็อกซินตกสู่ท้อง จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปเริ่มกันเลย Bioaccumulation หรือการสะสมสารพิษทางชีวภาพ พบว่าซาคัมโบท็อกซินไม่สะสมในร่างกายปลาทูน่าหรือสัตว์น้ำอื่นๆ ซาคัมโบท็อกซินเกิดจากแบคทีเรียที่เจริญเติบโตบนเนื้อเยื่อปลาหลังจากปลาตาย แบคทีเรียเหล่านี้เป็นสารพิษที่ไม่ได้สะสมในเนื้อเยื่อปลา กลไกการออกฤทธิ์ของสารพิษนั้น แบ่งออกได้เป็น สาม ประการดังนี้ หนึ่ง การยับยั้งการทำงานของช่องไอออนโซเดียม ซาคัมโบท็อกซินออกฤทธิ์ได้โดยตรงต่อช่องไอออนโซเดียม ในระบบประสาททำให้ไอออนโซเดียมไม่สามารถไหลเข้าสู่เซลล์ประสาทได้ ส่งผลต่อศักยภาพการทำงานของเซลล์ประสาท และขัดขวางการส่งสัญญาณประสาท สอง การกระตุ้นการหลั่งฮิสตามีน Scombrotoxin กระตุ้นให้ mast cell หลั่งฮิสตามีนออกมา ฮิสตามีนจะส่งผลต่อระบบต่างๆของร่างกาย เช่น ระบบทางเดินหายใจ ระบบทางเดินอาหาร ระบบหัวใจและหลอดเลือด สาม การกระตุ้นการหลั่ง pro-inflammatory cytokine Scombrotoxin กระตุ้นให้เซลล์ต่างๆ หลั่งสาร pro-inflammatory cytokine เช่น interleukin หนึ่ง interleukin หก tumor necrosis factor alpha สารเหล่านี้กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ส่งผลให้เกิดการอักเสบ Symptom หรืออาการที่เกิดขึ้นต่อร่างกายเมื่อได้รับสารพิษ จากการกินอาหารทะเลที่ปนเปื้อน จะพบอาการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย อ่อนแอ ซึม เบื่ออาหาร หายใจลำบาก ชัก และหมดสติ ความรุนแรงของอาการขึ้นอยู่กับปริมาณ scombrotoxin ที่ได้รับ ชนิดของสัตว์ และสุขภาพของสัตว์ Toxicants Exposure Effect One Health ที่ส่งผลกระทบ สาม ด้านต่อมนุษย์ สัตว์ และสิ่งแวดล้อมดังนี้ ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับมนุษย์จะทำให้มีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องร่วง ปวดศีรษะ หัวใจเต้นแรง และความดันต่ำ จะปวดแสบปวดร้อนบริเวณปาก มีผื่นแดง หลังการบริโภคปลาที่มีฮิสตามีนสูง ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของอาการ ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสัตว์ จะทำให้สัตว์มีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย อ่อนแอ ซึม เบื่ออาหาร หายใจลำบาก ชัก และหมดสติ โดยความรุนแรงของอาการจะขึ้นอยู่กับปริมาณที่ได้รับ ชนิดของสัตว์ และสุขภาพของสัตว์ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม Scombrotoxin เป็นสารพิษที่เกิดจากแบคทีเรียที่เจริญเติบโตบนเนื้อเยื่อปลาทูน่า หลังจากปลาทูน่าตาย Scombrotoxin ไม่ได้ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมโดยตรง แต่จะส่งผลต่อปลาทูน่า ได้แก่การตายของปลาทูน่า ปลาทูน่าที่ตายจาก scombrotoxin อาจจะลอยน้ำตาย มลพิษทางน้ำ ซากปลาทูน่าที่ตายอาจจะปล่อยสารพิษลงสู่แหล่งน้ำ การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ การตายของปลาทูน่าอาจจะส่งผลต่อระบบนิเวศ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ